สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับพบเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับและวันนี้นะฮะผมกับน้องจะชวนคุณผู้ชมนะครับมากินเกี๊ยวซ่าด้วยกันวันนี้มีเกี๊ยวซ่า
ไส้หมู
โอ้โหกี่ชิ้นเนี่ยทุกคน
นับไม่ได้หรอกมันเยอะ
นับไม่ถ้วนนะครับผมวันนี้ซื้อมา3ห่อนะครับวันนี้ก็ทอดหมดเลยนะฮะวันนี้ก็มากินกับ มันเป็น2ซอสอันนี้ซอส
มะเขือเทศไหม
ไม่ใช่น้ำจิ้มลูกชิ้นอ่ะ
จิ้มชิ้น
อันนี้ก็เป็นซอสของเขาเลยที่เขาแถมมาให้นะครับอัน
ซอสหวาน
นี้ก็ทอดมาแบบร้อนๆกรอบๆนะครับคุณผู้ชม
อุ้ยแต่กว่าจะทอดเสร็จนี่ก็ นานเหมือนกันนะ
ติดกระทะครับผมทอดไม่เป็นครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับผมกำลังร้อนๆเลยมา
ติด นี่ผมว่าอันนี้น่าจะอร่อย ซอสหวาน
กรอบ
โอ้ย
อันนี้ซอสอันนี้ ลูกชิ้น ทุกคน ไส้หมูครับผม
ไม่ใช่ซอสหวานละ
นะ
ซอสเปรี้ยว มันออกเปรี้ยว
อันนี้เขาแถมมาจากในซองอ่ะ
อันนั้นอร่อยไหม
ลองชิม ไหนชิมนิดหน่อย
อร่อยเหมือนกัน
เปรี้ยวๆใช่ไหม
ออกเปรี้ยว กรอบ
วันนี้เรามากิน ของเขาเรียกว่าอะไร ของทานเล่นไหม
ไม่ทานเล่นทานจริงจัง
ก็ สุดยอดไปเลย
ถ้าเวลากินก็กินให้อิ่มอยู่แล้ว
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เอง
ได้ ให้กินร้อนอร่อย
ทีแรกลงไปทอดนะทุกคนกะว่าจะไม่ได้กินดีแล้วมันติดกันแบบหนึบเลยอะ
ติดกันแบบ
แล้วเรามาแยก ทีหลังปล่อยมันติดแล้วก็รอให้มันเหลืองกรอบแล้วเรามาแยกทีหลังโอเคครับผมใช้ได้อยู่
ให้มันกรอบแล้วค่อยแยก
ครับ เหลืองทองมากทุกคน เอาวันนี้ แข่งกีฬาเหรอวันนี้
ใช่
ใส่ชุดกีฬามา
สวยไหม
โอเค
สีเขียวผมอะ
สีสวยอยู่
คนก็หล่อ
ยอมเลยอะ
วันนี้ผมยังไม่ได้แข่งแข่งพรุ่งนี้ เขาแข่ง2 วัน นี่ต้องพัน
รุ่นพี่แข่ง5 วันนุ่นแข่งกีฬา จันทร์ถึงศุกร์เลย1 อาทิตย์ แล้วสมัยนั้นนะ ต้องขนนักเรียนด้วยรถอีแต๊กอ่ะ4 ล้อ ตุบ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 ไปอ่ะ
คนนั่งก็มันแล้ว
นักเรียนเยอะทุกคนแล้วก็ เขาไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์ไปไงเขาก็เอารถรับจ้างมาขนเอาแบบรถ6
อันตราย
ล้อบ้าง รถอีแต๊ก บ้านเราเรียกว่ารถไทยแลนด์
ไทยแลนด์อ๋อไทยแลนด์
นั่นแหละ นั่นรถไทยแลนด์นั่นแหละ
นั่งไทยแลนด์ไหม
ทุกวันทุกวันอ่ะ คุณผู้ชมน่าจะนึกภาพไม่ออก ไทยแลนด์ก็คือ เหมือนรถ6ล้อแหละ4ล้อ แต่ด้านหลังเขาใช้ไม้ทำ แล้วใช้เครื่องของรถไถเดินตาม
ถ้าบ้านใครแบบ ทำเกี่ยวกับพวกปลูกข้าวเนี่ยจะรู้
การเกษตรจะรู้
ฮะ
นั่นแหละแล้วกลัวจะถึงอ่ะแตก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 ไปอ่ะ
แรงนะ
แต่ก็แรง
แรงมาก
<laughs>
แต่รู้สึกว่าวันที่เราไปกินมันจะ สวยกว่านี้นะ
อันนั้นคงเกี๊ยวคนละอย่างกับอันนี้
เดี๋ยวก็ทำสวยมากแล้วนั้น
โอ้เขาทำมาเหลืองอลาม
เหลืองอลาม
ร้านขายเขาจะทำเหมือนอย่างนี้แล้วเขาจะได้ขายไหม
<laughs> มันก็อร่อยมันก็ดูได้ใช้ได้ แต่ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีไส้เยอะกว่านี้
มาจากอะไรนะ มาจากเมืองของอะไรจากญี่ปุ่น
ไม่รู้อ่ะมันมีหลายเมืองอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็ต้องใช้ตะเกียบกินด้วย
อันนี้เรา บ้านนาครับผมเราใช้มือ
ไอ้หนุ่มบ้านนา
หนุ่มบ้านนา
แล้วเกี๊ยวเขาก็ไม่กินกับสลัดด้วย เดี๋ยว
หอม
ชอบกลิ่นมันมากอ่ะ
อยากเผ็ดก็อันนี้ อยากเปรี้ยวนิดหน่อยก็อันนู้น
เอาจิ้มผสมกัน
<laughs> เข้าเลย
เข้าเลยอร่อย
ตัดเค็มตัดเปรี้ยวนิดนึง
หวานตัดเปรี้ยว ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะท้องเสีย
จิ้มเข้าไป ทำไม
กินลงไปมันก็รวมกัน
ไม่ท้องเสีย เพราะว่าเรามีกุญแจซ่อมอยู่แล้ว มองหน้า <laughs> มองหน้า
แย่ซ่อม อ๋อ
ตามมุกไม่ทันเลยนนท์
มาทาน
ทุกคน หัวอ่อน
งกผืดไป
หัวยังอ่อนอยู่ ผสมกันอร่อยจริง อันนี้เยอะหน่อย
เทรวมเลยไหม
ไม่หมดยังมีลูกชิ้นอยู่
ต้องกินอะไร
ลูกชิ้นเนื้อ
โอ้ย
มันก่อนซื้อลูกชิ้นเนื้อมาแล้วก็อยู่ในตู้
อ๋อ แทบจะเป็นลมแดดแล้วเนี่ย
กินเข้าไป ร้อนใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย
สุด
แล้วแข่งอะไรบ้างวันนี้
ๆมีบอลมีบอลเล่ แล้วก็เซปักตะกร้อ
วิ่งพวกนี้ใช่ไหม
ใช่
อย่าไปล้มหน้าแหก
ผมจะเอาเหรียญทองให้ดูพวกเนี้ย
อย่าไปล้มหน้าแหกมานะพวกเนี้ย
ดูถูกกันซะแล้ว
<laughs> ใครจะรู้เนาะคุณผู้ชม
ไม่เคยล้มวิ่งอ่ะ
ไม่ลุบตุบตับ อยากไปดูจังเลยไปได้ไหมฮะเขาไม่เข้าอ่ะ
เขาห้ามคนภายนอกเข้า
โอ้โห
โควิด
อยากไปดูว่านนท์จะวิ่งได้ที่โหลหรือที่นี่
ดูเด็กเลยอ่ะจะแอบไปก็ไปได้นะ
น่า ก็ไหน
แอบเข้าไปมาฮะ
แอบเข้าไปเหรอ โดนเขาด่า
แต่งตัวเป็นนักเรียนอ่ะ
ได้อยู่นะพี่หน้าเด็กอยู่
ไม่เด็ก
มันไม่อันนี้ให้ผมเลยอะทุกคน
เนาะ ใส่แมสก็ปิดได้นะ ใส่แมส
ไม่ชมผมเลยเห็นไหม
นะ <laughs> ชมเยอะแล้วไง
เหรอ ว่าผมแก่อะ
ไม่ว่าเลย ก็แบบหน้าวัยแบบ ออกจะแบบเริ่มไปวัยกลางคนอ่ะแต่ก็ยังไม่ถึงกับแก่
วัยกลางคนนี่ใกล้ตายนะ
ไม่วัยกลางคนก็คือแบบ เข้าช่วงทำงาน
อ๋อไปทำงานใช่ไหม
ใช่ เกมนี่ไม่รู้เรื่องเลยเลยอ่ะ
ไปทำงาน
อืม
โอเคอยู่
อืม
เพิ่งจบใหม่ไง
จบมาคือเปื้อ
จบมา ว่าไปก็แป๊บเดียวนั้นทุกคนเวลา ผมยังนึกเวลาได้เลยตอนแบบอายุ20ต้นๆน่ะ ตอนนี้จะ30แล้วเลข3แล้วอะมันแบบเร็วมากเลยครับผมเวลาเพราะฉะนั้น
สมัยนั้นฮอตนะ
อยากทำอะไร
รีบทำครับ
รีบทำครับผมอย่ารอรีอย่ารอเวลานะครับผม
อย่าได้รอแต่จะจีบสาวก็รีบจีบไม่งั้นเขาจะไปหาคนอื่น
เดี๋ยวจะเสียใจนะครับผมเดี๋ยวจะทำมาโน่นทำมานี่เวลาผ่านไป
<laughs>
ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยครับ
จะจีบสาวก็ต้องรีบจีบ
ปวดใจ จริงว่ะ เขาหน้าตาดีเนาะเขาหาง่ายเนาะ
ได้สูตรการแบบจีบมาจากพี่เกมไหม
สุดท้ายก็มาเข้าตัวผม
เป็นแบบเป็นเสือติดปีกเลยเนี่ย
จีบยังไงอ่ะ นะ บอกคุณผู้ชมหน่อย
<laughs> ไม่เอา
เดี๋ยว
มันมาพูดอย่างนี้ก็อายดิ
อายทำไมเนี่ยคนด้วยกันทั้งนั้น นี่ก็ญาติเราทั้งนั้นเนี่ยที่ชมเราอยู่อ่ะ
<laughs> เป็นแสนเลยนะ
ใช่ญาติเราทั้งนั้น
อ๋อ
แล้วคือผู้มีพระคุณกับเราทั้งนั้นเนี่ย เราพูดได้เลยพี่น้องเราทั้งนั้น
แต่
ยังไงนะ
ไม่เอาอย่าถามดิ
ไม่ยอมพูดครับ
ถามนี้ก็เขินอยู่
อาย คือเขามาจีบใช่ไหม โอ้เขามาจีบ ได้กี่วันละ อาทิตย์นึงยัง
มัน เกินกันทีละ
แค่เกินอาทิตย์นะทุกคน คนเก่าเนี่ยได้2 เดือนเขาทิ้ง
เอ้ยคนเก่าตั้งเกือบปี
<laughs> เหรอ รักได้ แต่อย่าเกินขอบเขต
มา
ก็ยังเด็กอยู่ไง
เนาะ
ก็ครบในขอบเขต
นับได้ไหมว่ามีกี่ร้อยคนอ่ะ <laughs>
890กว่าคน
โอ้โห สุดจริงๆ
เห็นไหม ผมก็เอ็มแล้วทุกคน
ให้มันอร่อยเลยกินมันเพลินเป็น
แป้งมันกรอบ
มันไม่เลี่ยนอ่ะแป้งมันไม่เลี่ยน
ใช่ถูกต้อง
ไม่อมน้ำมัน
มาครับพ่อมันนี่มา
คุณนาย
มาเดี๋ยว
กินอาหารยิบเอาอันใหม่ให้มัน
มามา มามา มา มาเร็ว มามีคุณผู้ชมอยากเห็นด้วย เห็นไหมเนี่ย
เริ่มแก่แล้วนะข้าวโพด
เอาจับเดี๋ยวพี่จะอุ้ม มาเร็ว
เอ้ย
นะให้มัน
โอ้หมิ่นตับ <laughs> เฮ้ย
ให้มันน้อง <laughs> นี่ทุกคน เริ่มโตแล้วโตจนแบบ เนี่ยไป ได้หนึ่งชิ้นวิ่งไปเลยทุกคน
ไม่ให้ก็จะกวนอย่างเงี้ย
นั่งรอนั่งเฝ้าอ่ะวนโต๊ะไปวนโต๊ะมาทุกคนใช่เราต้องแบบต้องให้อ่ะ
ชนกล้องเลย
โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินเกี๊ยวซ่าด้วยกันวันนี้ก็กรอบๆเลยหอมๆและก็จิ้มน้ำจิ้ม2อย่างอร่อย
แซ่บเลยอร่อย
ผสมกันนี่แบบ
เปรี้ยวเปรี้ยว
สุดยอดเลยนะครับผม
เปรี้ยวกับหวานเจอกัน
ถูกต้องนะฮะโอเคครับคลิปนี้ผมกับน้องก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนถ้าชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห